สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพล บุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะมาพูดถึงในส่วนของเจ็ดวันข้างหน้ากับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบดีนะครับก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครก็มีฝนตกหนักค่อนข้างทุกวันเลยนะครับในส่วนของสภาพภูมิอากาศนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ นะครับก็คือจะมีร่องมรสุมนะครับผ่านภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ประเทศลาวตอนบนเข้าสู่ความหย่อนกดอากาศต่ำนะครับบริเวณอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมนะครับตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางพัดปกคลุมนะครับทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยนะครับมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับและส่วนในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ครับร่องมรสุมนะครับจะเริ่มลดพัดผ่านนะครับทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางนะครับทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งโดยที่ว่ามีฝนนะครับตกหนักในส่วนของบริเวณภาคเหนือครับคุณผู้ฟังและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนั่นเองสำหรับในส่วนของคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะครับและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางนะครับตลอดช่วงนะครับมีคลื่นสูงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นสูงประมาณมากกว่าสองเมตรนะครับข้อควรระวังนะครับคุณผู้ฟังขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังนะครับอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสมนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะนะครับพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับใกล้ทางน้ำไหลนะครับก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นสถานที่เสี่ยงได้รวมทั้งนะครับเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับส่วนชาวเรือนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงนะครับการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับตกหนักในช่วงนั้นนั้นด้วยนะครับคุณฟังพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ สิบสอง นะครับถึงวันที่ สิบแปด นี้นะครับคุณผู้ฟังในบริเวณภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด นะครับคุณผู้ฟังอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสคลื่นลมแปรปรวนนะครับกำลังลมนะครับอยู่ที่ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับคุณผู้ฟังก็จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับอย่างเช่นในช่วงวันสองวันนี้ครับคุณผู้ฟังมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับและส่วนมากนะครับจะอยู่ที่ตอนบนของภาคนะครับส่วนคลื่นลมแรงนะครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในช่วง สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับบางแห่งครับก็มีฝนตกหนักนะครับคุณผู้ฟังความเร็วลมนะครับอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงที่สุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคกลางครับคุณผู้ฟังก็มีฝนตกนะครับหรือว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนมากนะครับจะมีฝนตกหนักนะครับในภาคตะวันตกของภาคนะครับและในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ครับคุณผู้ฟัง ก็จะมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกครับคุณผู้ฟังก็มีฝนตกนะครับหรือว่าฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะครับบางแห่งก็มีฝนตกหนักด้วยเช่นเดียวกันนะครับและในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด นะครับมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักนะครับในบางแห่งเช่นเดียวกันความเร็วลมนะครับอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูงนะครับกว่า สอง เมตรเลยทีเดียวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสครับในส่วนของภาคใต้นะครับฝั่งตะวันออกนะครับคุณผู้ฟังก็ในช่วงของวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด นะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับก็จะมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูงกว่า สอง เมตรเลยทีเดียวและในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับคลื่นลมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงนะครับประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับ และในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่บางพื้นที่นะครับก็มีฝนตกหนักนะครับแล้วก็ในช่วงของตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะครับลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลนะครับมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูงกว่า สอง เมตรนะครับและในส่วนของบริเวณจังหวัดกระบี่ลงไปครับคุณผู้ฟังลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรเช่นเดียวกันคลื่นนะครับสูงประมาณ หนึ่ง เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นจะสูงกว่า สอง เมตรเลยทีเดียวอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับพูดถึงในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับก็จะมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ฟังจะมีฝนตกนะครับร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับตลอดช่วงเลยโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับตั้งแต่ในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด นะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงที่สุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับใครสัญจรบนท้องถนนนะครับก็ควรระมัดระวังนะครับควรเช็คสภาพภูมิอากาศก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองและความปลอดภัยต่อผู้สัญจรบนท้องถนนร่วมกันนะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวในวันนี้เพิ่มเติมเลยนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการจับมือกับนิชชินนะครับโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวไทยนะครับบนผลิตภัณฑ์หวังนะครับในสร้างการรับรู้ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวนะครับให้เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นโดยทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการแท็กทีมกับบริษัทนิชชินฟู้ดนะครับของประเทศไทยจำกัดแถลงความร่วมมือนะครับในการส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวผ่านผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแบรนด์นิชชินโดยร่วมกันออกแบบนะครับซองบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่นะครับในกลุ่มของสินค้าไทยซิกเนเจอร์สี่รสชาติและในส่วนของผลิตภัณฑ์เจสองรสชาตินะครับโดยการนำภาพและก็ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์นะครับบนซองสินค้าเพื่อเป็นการเปิดโอกาสนะครับในการสร้างกระแสการรับรู้ทำให้นำไปสู่นะครับการค้นหาเส้นทางประสบการณ์ทางด้านอาหารไทยเพื่อให้กับตนเองและก็คนที่มาเที่ยวประเทศไทยอีกด้วยนะครับทางด้านของนายกิติพงศ์ประพันธ์ทองผู้อำนวยการภูมิภาคนะครับภาคกลางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้รับโอกาสในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับในการร่วมมือกับนิชชินฟู้ดนะครับไทยแลนด์จำกัดออกแบบนะครับสร้างสรรค์บรรจุภัณฑ์รุ่นใหม่นะครับสำหรับในส่วนของสินค้า The Signature นะครับและผลิตภัณฑ์เจโดยได้มีการคัดเลือกภาพและข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเพื่อใช้สำหรับการพิมพ์ลงบรรจุภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับในรูปแบบนิชชิน ทั้งในส่วนของแบบซองและแบบถ้วย เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผ่านบรรจุภัณฑ์รวมทั้งนะครับเป็นโอกาสในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอาหารนะครับผ่านรสชาติของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนิชชินนะครับที่มีการสร้างสรรค์รสชาติด้วยเมนูอาหารไทยนะครับที่มีชื่อเสียงเชื่อมโยงนะครับสู่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศซึ่งจะสามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักท่องเที่ยวในการเดินทางมาสัมผัสประสบการณ์นะครับอาหารท้องถิ่นที่สถานที่จริงนะครับด้วยตนเองตลอดจนนะครับในการเดินหน้าตอกย้ำนะครับแผนยุทธศาสตร์นะครับการส่งเสริมปีการท่องเที่ยว สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มุ่งมั่นนะครับให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวและนักชิมทั่วโลกอย่างแท้จริงทางด้านของกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทนิชชินฟู้ดไทยแลนด์จำกัดนะครับคุณผู้ฟังได้มีการกล่าวนะครับว่า นิชชินนะครับมีความตั้งใจที่จะนำผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับในรูปแบบไทยซิกเนเจอร์และผลิตภัณฑ์เจเข้าร่วมครับเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยศักยภาพนะครับของพัฒนาของแบรนด์คุณภาพของสินค้าและการสะท้อนนะครับความเป็นไทยผ่านรสชาติผลิตภัณฑ์ที่สามารถเข้าถึงในกลุ่มผู้บริโภคได้กว้างขวางทุกเพศทุกวัยจึงทำให้มั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของนิชชินจะเข้ามาเป็นอีกเครื่องมือสำคัญในการช่วยสร้างการรับรู้กระตุ้นนะครับกระแสภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยตามเป้าหมายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของบรรจุภัณฑ์รุ่นใหม่นี้นะครับคุณผู้ฟังได้มีการออกแบบพิเศษเป็นสองส่วนนะครับ คือด้านหน้านะครับผลิตภัณฑ์เนี่ยจะปรากฏเครื่องหมายแคมเปญ Amazing Thailand ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และด้านหลังของผลิตภัณฑ์นะครับจะมีรูปภาพข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยว โดยนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์เจนะครับจะเลือกใช้ภาพและชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย และเป็นที่รู้จักนะครับในเทศกาลกินเจจำนวน สอง แห่งนะครับนั่นก็คือในรูปแบบของรสชาติเผ็ดเกาหลีแบบเจแล้วก็แบบแห้งนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือในส่วนของพื้นที่เยาวราชที่จะมีการประชาสัมพันธ์ในส่วนของซองอีกด้วย และอีกที่หนึ่งนะครับก็คือรสชาติของ Hot Chili Pepper นะครับในรสชาติแบบเจเช่นเดียวกัน ซึ่งในส่วนของรูปภาพตรงนั้นเองก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับขณะเดียวกันนะครับในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ไทยซิกเนเจอร์ทั้งหมด สี่ รสชาตินะครับจะเลือกใช้ภาพและก็ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักในกลุ่มของนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติ นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของการออกแบบนะครับพิเศษเรื่องลายอัตลักษณ์นะครับความเป็นไทยในบริเวณหน้าซองนะครับผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะมีความแตกต่างนะครับในแต่ละรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับซึ่งจะประกอบด้วยภาพของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสำคัญนะครับของประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผลิตภัณฑ์รุ่นดังกล่าวครับคุณผู้ฟังมีกำหนดนะครับจัดจำหน่ายทั่วประเทศไทยในช่วงเทศกาลกินเจนะครับในปลายเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นต้นไปโดยมีแนวคิดนะครับในการต่อยอดกิจกรรมนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็รวมไปถึงนะครับในการจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษเพื่อประชาสัมพันธ์ให้แก่ประชาชนชาวไทยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่มีการสัญจรไปมาอีกด้วยและได้มีการเดินหน้าประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่นะครับทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์แพลตฟอร์มออฟไลน์แล้วก็รวมไปถึงนะครับของ Nissin Food Thailand เองนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างการรับรู้สร้างกระแสในการเดินทางนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในเทศกาลกินเจและในช่วงก่อนที่จะถึงเทศกาลนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าไปหาได้นะครับในช่วงของเทศกาลกินเจซึ่งใครที่เป็นสาย collector นะครับหรือว่าสายในส่วนของการสะสมเนี่ยก็ลองไปตามหาดูนะครับว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมีรสชาติอะไรบ้างแล้วก็อยู่ในช่วงเทศกาลกินเจเองนะครับก็สามารถรับประทานได้นะครับซึ่งทางนิชชินเองก็มีทั้งหมดสองรสชาตินะครับที่เป็นแบบเจนะครับใครๆก็สามารถรับประทานได้นะครับในส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะครับการวิ่งครับสำหรับใครที่รักนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างการวิ่งมาราธอนนะครับคุณผู้ฟังก็เตรียมความพร้อมได้เลยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเตรียมนะครับในการจัดแข่งขันวิ่งระดับโลก Amazing Thailand Marathon Bangkok นะครับวิ่งผ่านเมืองพร้อมกันนะครับในวันที่สามธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเผยในการแข่งขัน Amazing Thailand Marathon Bangkok ปีนี้นะครับจัดขึ้นติดต่อกันนะครับเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับคุณผู้ฟังโดยมีการกำหนดจัดการแข่งขันในวันที่สามธันวาคม กิจกรรมในวันดังกล่าวครับคุณผู้ฟังจะเกิดจากการร่วมมือนะครับระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สมาคมกรีฑาโลกนะครับซึ่งสมาคมกรีฑานะครับได้มีการรองรับนะครับภายใต้ชื่อ Amazing Thailand Marathon Bangkok ถือว่าเป็นการแสดงนะครับศักยภาพของประเทศไทยต่อสายตานานาชาตินะครับพร้อมในการยกระดับสู่การเป็นประเทศนะครับ Sport Tourism Destination ชั้นนำของโลกทั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวเชิงกีฬาครับคุณผู้ฟังหรือว่า Sport Tourism เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการท่องเที่ยวนะครับที่มีความสำคัญที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นนะครับในการเดินทางมายังประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยได้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนและสามารถสร้างรายได้นะครับเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า ห้าร้อย ล้านบาทของทุกปีโดยจะมีการเริ่มเปิดลงทะเบียนรับสมัครนะครับผู้เข้าร่วมการแข่งขันในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่จะมาถึงนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังก็จะเปิดรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศโดยหลังจากที่มีการสมัครแล้วนะครับคุณผู้ฟังก็จะมีการกำหนดวันในการรับเบอร์และอุปกรณ์การแข่งขันนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะครับณศูนย์การค้าสยามพารากอนนั่นเองครับคุณผู้ฟังใครที่อยู่ในสายของ tourist นะครับหรือว่าใครที่อยู่ในภาคส่วนของการออกกำลังกายก็อย่าลืมนะครับไปสมัครกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีที่เราสามารถสร้างสรรค์ร่วมกันแล้วก็สามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนอีกหนึ่งเกร็ดความรู้คุณผู้ฟังในเรื่องของการดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เกิดภาวะเลือดข้นนะครับคุณผู้ฟังข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับว่าพูดถึงในส่วนของภาวะเลือดข้นครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือภาวะที่เลือดเนี่ยมีความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงนะครับสูงผิดปกติครับคุณผู้ฟังส่งผลให้เลือดนะครับมีความหนืดนะครับไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ยากกว่าปกติและเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันตามอวัยวะหรือว่าโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดนะครับและรวมไปถึงนะครับโรคภาวะต่างๆนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายนะครับการดื่มน้ำน้อยนั้นนะครับคุณผู้ฟังจะทำให้เกิดภาวะเลือดข้นจริงหรือไม่นั้นนะครับจริงๆแล้วนะครับข้อมูลนะครับจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับก็ได้มีการตอบไว้นะครับว่าการดื่มน้ำน้อยนะครับไม่ได้ทำให้เกิดภาวะเลือดข้นนะครับคุณผู้ฟังเนื่องจากนะครับภาวะเลือดข้นนะครับมักจะเกิดจากการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับมากกว่าปกติแม้ว่านะครับในภาวะที่ร่างกายนะครับขาดน้ำหรือว่าขาดเกลือแร่อย่างรุนแรงอาจจะทำให้เลือดข้นขึ้นมากว่าปกติได้แต่การดื่มน้ำน้อยเพียงอย่างเดียวนะครับจะไม่ทำให้เกิดภาวะขาดน้ำและเกลือแร่อย่างรุนแรงนะครับจึงสรุปได้นะครับว่าการดื่มน้ำน้อยนะครับไม่ทำให้เกิดภาวะเลือดข้นนะครับคุณผู้ฟังปริมาณน้ำนะครับที่ดื่มเข้าก็ควรมีการพอเหมาะนะครับในคนปกติร่างกายนะครับจะมีการปรับสมดุลร่างกายนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับหากดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย ซีซีนะครับหรือว่าไม่เกิน สามถึงสี่ ลิตรต่อวันร่างกายนะครับก็ยังสามารถนะครับทำงานได้ตามปกติจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวิตกกังวลในเรื่องของการดื่มน้ำมากจนเกินไปนะครับแนะนำให้ดื่มน้ำวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันก็เพียงพอแล้วนะครับข้อแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์นะครับคุณผู้ฟังหากรู้สึกกระหายน้ำนะครับแสดงว่าร่างกายเนี่ยมีภาวะขาดน้ำควรดื่มน้ำนะครับเพื่อเป็นการเติมน้ำนะครับให้กับร่างกาย หากมีการสูญเสียน้ำหรือว่าเกลือแร่ออกจากร่างกายมากกว่าปกติ เช่น เสียเหงื่อมากหรือว่าท้องเสียนะครับ ควรได้รับทั้งน้ำและก็เกลือแร่นะครับ เพื่อเป็นการชดเชยส่วนที่เสียไปนะครับ ปริมาณน้ำนะครับที่ดื่มนะครับก็ควรจะเหมาะสมนะครับในผู้ป่วยขึ้นอยู่กับโรคประจำตัวนะครับที่เป็นนะครับแล้วก็สภาวะร่างกายนะครับของผู้ป่วยแต่ละราย ควรหลีกเลี่ยงนะครับในส่วนของการดื่มน้ำรวดเดียวนะครับเป็นจำนวนมาก เนื่องจากนะครับร่างกายอาจจะไม่สามารถนะครับขับส่วนเกินนะครับออกมาได้โดยทันทีนะครับคุณผู้ฟัง อย่างไรก็ตามนะครับก็ดื่มน้ำอย่างพอเหมาะแล้วก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ทุกๆท่านนะครับได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติ